ว้าวปิดผมขาวได้เนียนอีหลี
Wow.
ใครมีปัญหาผมหงอกผมขาวที่ต้องย้อมทุกเดือนย้อมเดือนละสองเถื่อสามเถื่อฟังทางนี้จ้า นี่คือลูกค้าร้านช่างพี่นุ้ยเองที่เพิ่นต้องมาย้อมปิดผมขาวเป็นประจำเพิ่นเคยใช้ยี่ห้ออื่นมาก็หลายยี่ห้อ ใช้แล้วรู้สึกผมแห้งผมแข็งแล้วก็ฉุนกลิ่นเคมีด้วยเพิ่นเลยลองเปิดใจมาใช้แชมพูปิดผมขาวหอมเกตและนี่คือแชมพูขวดที่สองที่สั่งมาให้เพื่อนใช้ เพราะว่าขวดแรกเพื่อนใช้ไปหมดแล้วและเพิ่งสั่งมาเติมใหม่ หลังจากที่ใช้ไปลูกค้าบอกว่าผมไม่แห้งผมไม่แข็งและไม่มีกลิ่นฉุนเลย และยังรู้สึกผมนุ่มผมเงา ตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้แชมพูปิดผมขาวหอมเกตเลยเคสนี้สระแชมพูปิดผมขาวหอมเกตเดือนละสองครั้ง เนื่องจากเพื่อนต้องการความเนียบและดูเป็นธรรมชาติ และต้องการให้เห็นผมขาวน้อยที่สุดแชมพูปิดผมขาวหอมเกตปราศจากแอมโมเนียและพาราเบน สกัดจากสมุนไพรจากธรรมชาติ สิบ ชนิด ใช้ก็ง่ายๆ เราสามารถทำเองได้ที่บ้านหรือจะเอามาให้ร้านทำให้ก็ได้เช่นกันสามารถหมัก สิบถึงสิบห้า นาทีก็ได้ผลลัพธ์ที่ดีเลยจ้า ใครอยากปิดผมขาวได้แนบสนิทและมีผมนุ่มผมสวยเหมือนคุณพี่ท่านนี้จิ้มตะกร้าเลย